เยี่ยมเลยครับนี่คือฮุกความยาวประมาณยี่สิบวินาทีสำหรับเรื่อง ดวงตาที่ไม่ปิดเน้นบรรยากาศหลอนน่าขนลุกตั้งแต่ต้นตา หูฟังฮุกยี่สิบวินาทีเศร้า เสียงฝนตกกระทบหน้าต่าง ในห้องเงียบงันกลางคืนมีเพียงศพหญิงวัยสี่สิบปีนอนนิ่งอยู่บนพื้น แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องผงะ คือดวงตาของเธอมันยังเปิดอยู่ เปิดและจ้องตรงไปข้างหน้าเหมือนกำลังมองเห็นอะไรบางอย่าง บางอย่างที่ยังอยู่ในห้องนี้ และเมื่อเจ้าหน้าที่พยายามปิดตาให้เธอ ดวงตานั้นกลับเปิดขึ้นมาอีกครั้งช้าๆเหมือนมีชีวิต อยากให้ผมทำเวอร์ชั่นบรรยายเสียงพร้อมโทนเสียงและจังหวะพูดไหมครับ แน่นอนครับนี่คือเรื่องสั้นสยองขวัญหนึ่งนาทีจากประโยค ตาของศพเปิดอยู่และดูเหมือนว่าเธอยังคงมองเห็นทุกสิ่ง เรื่องดวงตาที่ไม่ปิด คืนฝนตกหนักตำรวจมาที่บ้านหลังหนึ่งหลังจากเพื่อนบ้านแจ้งว่าได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากในนั้น เมื่อเปิดประตูเข้าไปทุกอย่างเงียบสนิทมีเพียงกลิ่นเลือดคละคลุ้งทั่วห้องนั่งเล่น หญิงวัยสี่สิบปีนอนนิ่งอยู่บนพื้นดวงตาเบิกกว้างเหมือนยังจ้องมองใครบางคนอยู่ เจ้าหน้าที่พยายามปิดตาให้แต่ไม่ว่ากี่ครั้งดวงตานั้นก็เปิดขึ้นเองทุกครั้ง พอคนหนึ่งกล้าก้มลงดูใกล้ๆเขาสะดุ้งเฮือกในในตาคู่นั้นสะท้อนภาพของชายคนหนึ่ง ชายที่ยืนอยู่ด้านหลังพวกเขา แต่เมื่อหันไปไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ทันใดนั้นหลอดไฟกระพริบดวงตาของศพค่อยๆกลอกมามองตรงไปที่พวกเขาอีกครั้ง เสียงผู้หญิงแผ่วเบาดังขึ้นจากพื้นห้อง เขายังอยู่ที่นี่ อยากให้ผมทำเวอร์ชั่นภาษาไทยล้วนเล่าแบบภาคหรือเวอร์ชั่นภาษาไทยพร้อมคำบรรยายภาพไว้ทำวิดีโอต่อไหมครับ